ไอติมเนี่ยมันจะชอบแบบว่า
ยังไง
เป็นพายกระซิบเว้ย ถ้าผมเป็นไอนะ หรือว่าเอ้ยอันเนี้ยผมไม่ได้แนะนำนะแต่ว่าผมเนี่ยแบบบอกเฉยๆเนี่ย พูดอย่างนี้ดิอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งตั้งตั้งเป็นข้อสังเกต
ตั้งเป็นข้อสังเกต แต่เป็นคนแรง
ใครแรง
จริงๆเป็นคนแรง
เนี่ยเหรอ
มาก
ไม่ได้แรงอะไรเลย
คือถ้าถ้าให้ด่าเนี่ยถ้าให้ด่า ถ้าให้ด่าคนอ่ะกูว่ามีร้องไห้ได้
จริงเหรอเพราะว่าใช้ใช้คำไม่ได้หยาบคาย
เป็นนักดีเบตใช่เป็นนักดีเบตเป็นนักโต้วาที
แต่มันบาด เออ
แล้วก็แบบว่าช่างสรรหาคำที่มันแบบคือไออย่างอย่างฉันเนี่ยด่าตรงๆใช่ป่ะแบบโอ้แบบด่าแบบตลาดเลยแบบคำแบบไม่ต้องแปลอ่ะแต่อันนี้คือบางทีเนี่ยถ้าด่าแล้วแบบเอ๊ะ
เออ เออเออ
ผ่านไปแบบสักสักห้านาทีอาจจะแบบโอ้โห เพิ่งเจ็บ
อารมณ์แบบปิยบุตรด่าปะ
ปีบุตรอาจจะต้องแปลเยอะไปอีกแต่ว่าอันนี้คืออันนี้กรีดอันนี้กรีดลึกแบบประทับอืม
อันนี้คือกรีดเลย คือนอนไม่หลับอ่ะผมว่าต้องเคย
คือมัน มันจะชอบเหน็บแนมเว้ยมองหน้าแล้วก็แบบว่าเอ้ย
ผมว่าต้อง เออ
คุณจะด่าอะไรผมปะเนี่ย
ไม่คือต้องบอกว่าไอ้อ่ะเขาโอเคเขาเป็นคนมี
เออ
อ่ะ
เขาเป็นคนที่ที่ ติดตามการทำงานของพรรคในทุกๆด้านแล้วก็คอยแล้วมีความเห็นว่าเออตรงไหนที่มันควรจะ
เออ
แปลว่า
ปรับปรุง
สทรเป็นพวกสทรใช่ป่ะเออ
เสือก แปลว่าเสือก ด่ากูเสือกทุกเรื่องเหรอเหรอ
ไม่ใช่ แต่ว่า
นะเป็นคำที่แบบต้องไปแปลอีกรอบนึง
เออก็คือเสือกนั่นแหละ
ไม่มันมันไม่ได้มันบวกมันมันบวกนะนี่ผมจะว่าบวก
มันบวกมันบวกมันบวก
อ่าเป็นเสือกเชิงบวก
มันอาจ